เอาละค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปลุ้นและไปให้กำลังใจพี่อเล็กซ์ในการปฏิบัติภารกิจพิชิตใจพ่อตา งานนี้ไม่หมู แต่ก็ไม่ทำให้ท้อเพราะว่ามีหวานใจคนสวยเคียงข้างไม่ห่างเลยละค่ะ
สมกับที่มี daddy เป็นเชฟใหญ่จริง ๆ ค่ะ เพราะยอดฝีมือพระเอกอเล็กซ์ เรนเดลพลิ้วมาก ๆ กับฉากเปิดร้านอาหารกับนางเอกน้องนิชาสุดที่รักในละครเรื่อง สามใบไม่เถา โดยเป็นฉากรวมพลครั้งแรกของพระนาง ทั้งหนุ่มสมาร์ท พรีมรณิดา ไอซ์อามีนา ที่มาร่วมยินดีกับคู่รักเจ้าของร้าน ที่อยู่ในชุดเอี้ยมผ้ากันเปื้อน แถมงานนี้ผู้กำกับพี่ชายชาตโยดม ยังแอบเนียนดันคนในครอบครัว น้องมินนี่หิรัญยธิติ น้องสาวคนเล็กมาเป็นผู้ช่วยเชฟอีกต่างหากและถึงจะเป็นฉากคนเยอะแต่ถ่ายทำง่ายสบายหรือ เพราะคนกันเองทั้งนั้น แถมเรื่องทำครัวทั้งผู้กำกับพี่ชายทั้งพระเอกอเล็กซ์ขึ้นชื่ออยู่แล้ว งานนี้อาจได้เห็นพี่ชายโผล่มาแจมหน้าจออีกคนก็ได้นะคะ
ก็คนเยอะครับ คนเยอะก็จะถ่ายลำบากนิดนึงครับ แล้วก็แต่ก็จะสนุกใช่ไหม
สนุกค่ะใช่ค่ะ
นิชา สนุกไหมวันนี้เข้าฉากสนุกปะ
สนุกค่ะ
ครับผมถ้านิชาบอกสนุกแสดงว่าทุกคนสนุกมากครับวันนี้
ค่ะก็เริ่มเข้าขากันได้ดีแล้วเนาะเวลาเข้าด้วยกันเยอะๆก็จังหวะอะไรก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วค่ะ
เริ่มไปด้วยกันได้
แต่ละคู่ของเราสามคู่ก็จะแตกต่างกันมีความน่ารักมีความแตกต่างของแต่ละคู่ไปก็ติดตามพวกเราด้วยรวมถึงนักแสดงอื่นๆในละครเรื่องสามใบไม่เถาด้วยครับ